ดิฉัน 6 สัปดาห์ อ่อนวัยลง 10.2 ปี
ค่ะ
เซลล์ตับไตไส้พุงเนี่ยค่ะ เพราะงั้นโอกาสเกิดโรคก็จะน้อยลง เวลาเราทำงานในวงการเนาะไม่ได้พักผ่อน
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ทีนี้พอเราอยากจะอายุยืนแล้วมีสุขภาพที่ดีเราก็ต้องหาวิธีการนอกจากการปฏิบัติตามสุขศึกษาแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์ในรายการวิทยุของพี่
ค่ะ
ก็เลยพบว่าอ๋ออาจารย์เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย และอาจารย์ทำวิจัยมา 40 ปีตลอดชีวิตอาจารย์
คุณผู้ชมลืมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ในวงการนี่คือครูหนูแหม่มอีกท่านหนึ่ง
คะ สวัสดีค่ะ ดิฉันช่อผกา
มา
วิริยานนท์นะคะ
<laughs> แนะนำตัวเองทำยังไงให้อายุยืนเราขอคุยเรื่องนี้
ใช่ ใช่ เพราะว่าพี่อูเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ร่างกายสุดๆ เวลาเราทำงานในวงการเนาะไม่ได้พักผ่อน
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ทีนี้พอเราอยากจะอายุยืนแล้วมีสุขภาพที่ดีเราก็ต้องหาวิธีการนอกจากการปฏิบัติตามสุขศึกษาแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์ในรายการวิทยุของพี่
ค่ะ
ก็เลยพบว่าอ๋ออาจารย์เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย และอาจารย์ทำวิจัยมา 40 ปีตลอดชีวิตอาจารย์ มันมีงานวิจัยนานาชาติเลยนะ เป็นพันเล่มเลยนะคะ บอกว่าเวลาที่ส่วนปลายเทโลเมียร์สั้นลง ก็จะทำให้อวัยวะในร่างกายเสื่อมทั้งหมด และเป็นเหตุของการเกิดโรค
ค่ะ
เช่น โรคจอตาเสื่อม สมองเสื่อม ข้อเสื่อม ไตเสื่อม อวัยวะเสื่อม
ทุกอย่างเสื่อม
ฉะนั้นถ้าเราทำให้มันสั้นโดยธรรมชาติเนี่ยมีองค์ความรู้ทำให้มันยาวขึ้น การเสื่อมก็จะหยุดแค่นั้นค่ะคุณ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่ายังไงร่างกายเราก็ต้องเสื่อม แล้วถ้าคุณอยากให้เราอยู่นาน คุณก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นแต่เป็นการทำให้เทโลเมียร์ยาวแบบปลอดภัยนะ
อืม
เพราะหลังๆมันมีการทำให้เทโลเมียร์ยาวด้วยวิธีการบางอย่างที่มันอาจจะไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งนะคะคุณ เพราะงั้นการจะทำให้เทโลเมียร์ยาวต้องพินิจพิจารณาให้ดีนะคะแต่
อืม ต้องสอบถามและอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ดิฉัน 6 สัปดาห์ อ่อนวัยลง 10.2 ปี
ค่ะ
เซลล์ตับไตไส้พุงเนี่ยค่ะ เพราะงั้นโอกาสเกิดโรคก็จะน้อยลง